ผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองสี่ สองสี่ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หกสองสี่ หกสองสี่ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยปกติประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยปกติได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้าฝากไว้ด้วยจ้า ซับสไครบ์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย วี ไอ พี สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า